สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ใจกลางมหานครนิวยอร์กนะคะ สหรัฐอเมริกา ต้องบอกให้เต็มๆไว้ก่อน วันนี้เราอยู่ที่ Times Square หลังจากที่ปีใหม่เราเข้าไม่ได้ <laughs> เราเข้าได้แต่เราเข้ามาถึงตรงนี้ไม่ได้ เราเข้าได้เต็มที่ได้ถนน 49 เองอะคือแต่วันนี้เราอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย ครั้งที่แล้วเขาไม่ให้เราเข้า เพราะว่าเขาจัดงานปีใหม่เขากั้นให้เวที เฉพาะเวทีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันนี้เราก็เลยพามาดูอีกทีนะคะ แบบใจกลาง Times Square เนี่ยแบบ ป้ายโฆษณาเยอะมาก เคยมีดาราไทยหลายคนที่ได้ขึ้นป้ายโฆษณาที่นี่นะคะ รวมทั้งลิซ่าลิซ่าต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวให้แฟนๆดู เราอยากเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะ ที่มีป้ายโฆษณาตรงนั้นเป็นหน้าเรา มันจะได้ปะ <laughs> คนก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ขนาดแบบเหมือนวันนี้ฝนตกอ่ะ คืออากาศไม่ดีวันนี้หนาว แล้วก็ฝนตกด้วยคนก็จะเยอะ ตรงนี้นะคะเท่าที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเป็นบันไดแดงก็เขากั้นไม่ให้คนขึ้นแล้ว เขาไม่ให้ขึ้นไปนั่งบนบันไดนะคะ เห็นหรือเปล่า ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงไหน ใช่มันเขาเป็นบันไดแดงอะค่ะเขากั้นไม่ให้คนขึ้นแล้ว เมื่อก่อนเขาให้คนขึ้นไปนั่งได้ นะคะเขาจะเป็นป้ายโฆษณาใหญ่ๆอ่ะเขาให้แบบที่ Times Square นี่ใครแบบโหป้ายโฆษณาเยอะมากนะคะ อ๋อ ตรงบันไดแดงถ้าเราวันไหนฝนตกเขาจะปิดไม่ให้คนขึ้น เพราะว่ามันอาจจะลื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค อือฮะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนเราไม่จำเป็นต้องมาวันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่เราก็แบบวันไหนเราว่างเราก็เดินเล่นได้ เพราะว่าเขาจะมีที่ช้อปปิ้งเยอะมาก ตามข้างถนนแบบนี้ค่ะเขาจะมีที่ช้อปปิ้งเป็นเหมือน ที่แหล่งรวมที่ช้อปปิ้งของนิวยอร์ก เหมือนที่เราไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นไปเกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบโซนให้ช้อปปิ้งมันก็คล้ายๆกันนะคะเหมือนกัน นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะเหมือนทุกคนก็มาช้อปปิ้งมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาเดินดูเรื่อยๆแล้วกัน แต่วันนี้เขาก็เราเดินมาเขาก็มีที่ตรวจโควิดเราคิดว่าเราจะไปตรวจโควิด <laughs> ตรวจทุกวันเลย <laughs> ตรวจทุกครั้งที่เห็นซุ้มตรวจโควิดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีที่ตรวจโควิด ค่ะตรงเนี้ย ใช่ เดี๋ยวเราจะไปตรวจโควิดนะคะ จริงๆเราก็ตรวจตลอดแหละเหมือน3 วันทีเราก็ตรวจ3 วันทีเราก็ตรวจอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบเหมือน save ตัวเอง นะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจโควิดก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เหมยจะถามอะไรเขา เขาบอกโอเค wait เขาบอกว่าให้เหมยรอเหมยบอกว่าเหมยอยากได้ เหมยบอกว่าเหมยจะไปสนามบินเย็นนี้ เออเขาก็เลยบอกโอเค ให้เหมยรอ แล้วเขาก็เอาพาสปอร์ตเหมยไป กรอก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 คิดว่าเขาอาจจะเร่งให้เราหรือเปล่า อันนี้เหมยไม่ทราบอ่ะ เขาไม่ถามอะไรเขาเขาบอกให้เหมยรอรอรอ เออ เราก็เลยงงนิดหน่อยว่ายังไง แต่เราแจ้งเขาว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอเคโอเค แล้วเขาก็เอาพาสปอร์ตเราไป แล้วเขาก็ถามว่าให้เรากรอกอีเมล พอกรอกอีเมลเสร็จเขาก็แบบถามว่าเกิดวันที่เท่าไหร่เหมือนเขาหาวันเดือนปีเกิดไม่เจออ่าฮะ แล้วเขาก็บอกว่า ไอ้ password ในการเข้าอีเมลนะเขาจะส่งอีเมลมาบอกเรา แต่เขาไม่ได้บอกว่ากี่ชั่วโมงกี่วันน่ะ พอเราถามเขาเขาก็บอกโอเครอ <chuckles> รอ แล้วพอเขาเอาประวัติเราไปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเขาก็บอกให้เรารอเรียกอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่ายังไง เออว่าจะได้เร็วไหมแต่เราแจ้งเขาแล้วว่าเราต้องไปสนามบินเย็นนี้ เออ เราบอกเขาแล้วว่าเราจะต้องใช้ PCR ภายใน1 วันอะไรอย่างเงี้ย เออเขาเลยบอกโอเคโอเค แต่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะเขาก็ไม่ได้บอกให้จ่ายเงินหรืออะไรนะแล้วก็แบบเราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงตอนนี้ สรุปรอเขาก็บอกว่าให้เหมยไปมารอคิวเรียกเพื่อจะไปแหย่จมูก เราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะกรอกรายละเอียดที่ตรงไอ้นี่เขานะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะได้ผลเร็วหรือเปล่า ถ้าเราได้ผลเร็วคราวหน้าเราก็มาตรวจที่นี่ แล้วก็แจ้งเขาว่าเราจะต้องไปสนามบินวันนี้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ตอนเย็น เราก็ลองบอกเขาแบบนั้น อ่าฮะเขาอาจจะได้เร็ว แต่ถ้าเราได้ช้าเราก็ โอเค แสดงว่าไม่น่าได้เร็ว <chuckles> เออเดี๋ยวเราต้องรอดูอีเมลว่าวันนี้จะส่งมาเร็วหรือเปล่า อือฮะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปรอคิวแรกแล้วแหละ แล้วรอเจ้าหน้าที่เรียก อ๋อแล้วเขาถามว่าเราอยากได้เป็น antigen test เหรอ เราบอก no เราอยากได้เป็น PCR อือฮะเพราะว่าถ้าเป็น antigen test อะ15 นาทีก็ได้แล้ว นะคะ รอเจ้าหน้าที่เรียก เดี๋ยวเราเห็นซุ้มตรวจโควิดที่ไหนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจทุกซุ้มเลย แล้วเราจะรอดูว่าแบบเหมือนเขาจะเรียกคือจะส่งผลมาเร็วไหม ระหว่างนี้เราก็รอไปก่อน เหมือนเขากรอกใน iPad แล้วเขาก็จะส่งแบบลิงก์ไปให้กับคนที่อยู่บนรถอะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบเหมือนเชื่อมกัน เพราะว่าเจ้าหน้าที่คนเนี้ยค่ะเขากรอกที่ใน iPad แล้วเขาก็ไม่ได้ยื่น iPad ให้ข้างบนนะคิดว่าเขาน่าจะมีแบบเหมือนลิงก์ดูกันได้อะไรเงี้ยแบบ นั่นแหละเหมือนลิงก์ดูกันแล้วเขาก็จะแบบเรียกชื่อเรา แต่งงอ่ะงงที่นิดนึงว่าพอเราจะถามเลยเจ้าหน้าที่ก็บอกรอก่อนเดี๋ยวเขาจะทำอันนี้อยู่รอก่อนอย่าพูดเดี๋ยวเขาทำอันนี้อยู่อย่างนี้ตลอดเลยอ่ะเราก็เลยแบบตายแล้วตายแล้ว <laughs> เออเขาไม่ฟังที่เราพูดอ่ะเราก็เลยฮะ เออฮ่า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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก็พูดคุยกับเราเราก็รู้เรื่องอยู่นะเหมือนเขาก็พูดแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้สาดภาษาอังกฤษปิ้วๆๆๆๆใส่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนพูดช้าๆให้เราพอรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะเขาตรวจสองอัน คือเขาเอาที่เป็นสำลีอะ ใช้สองอัน ซ้ายขวาหนึ่งอัน แล้วก็ซ้ายขวาอีกทีหนึ่งอันเป็นสองอัน แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไร เขาก็บอกเสร็จแล้วไปได้ เออ เราก็ เออเออโอเค thank you so much อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินออกมา นั่นแหละ เดี๋ยวเราต้องรออีเมล คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ คือถามเจ้าหน้าที่เขาก็แบบเหมือน ไม่ตอบเราอะ <laughs> เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวเราต้องรอเดี๋ยวเราต้องคอยเช็คอีเมลตลอดว่าเราจะได้ภายใน24 ชั่วโมงหรือเปล่า เพราะว่าเราแจ้งเขาไปติดทีแรกแล้วว่าเราต้องไปสนามบิน แต่เราก็แจ้งเขาแล้วนะว่าเราจะไปสนามบินวันนี้ตอนเย็นอะไรเงี้ย อันนี้เย็นหรือเปล่าไม่รู้อะ เออ ตอนนี้บ่าย 3บ่าย 2 ครึ่ง ค่ะ แต่เราก็แจ้งเขาแล้วว่าเอ้ยเราอยากได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาจะส่งอีเมลมายังไง อ่าฮะ โอเคบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ เดี๋ยวเราจะรอผลแล้วเราจะไง เราจะแจ้งให้ทราบอีกที บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปค่ะ ทุกคนวันก่อนที่เราซื้อลอตเตอรี่มาลอตโต้ เราถูกรางวัลด้วยนะ แต่เราถูกแค่8เหรียญ เราซื้อทั้งหมด4เหรียญ เราถูก8เหรียญ สรุปเราได้ ก็ยังได้กำไรอยู่นะ ไม่หักภาษีด้วยนะ เออ เราถูก8เหรียญ ก็ยังได้กำไรอยู่ แต่วันนี้เราเพิ่งไปซื้อใหม่มา เดี๋ยวเราจะถูกรางวัล เราซื้ออีกแล้ว เราซื้อไปทั้งหมด4เหรียญ เดี๋ยวรางวัลคือตามนี้เลย เราซื้อ One Mega กับ One Power เราซื้ออย่างละ2เหรียญ รวมเป็น4เหรียญ แต่ตอนนี้รางวัลคือ278แล้วอะ คืออันนี้ Mega Million นะคะ เรา278ล้านเหรียญนะ ล้านเหรียญนะ แล้วก็เป็น Powerball Powerball เราซื้อไป2เหรียญ เออ630ล้านเหรียญแล้วว่า ถ้าเราถูกนะ เราจะดวงดีมาก เราจะเฮงมาก แต่อย่างว่าเราซื้อไปแล้วเราก็ถูกอ่ะ เราซื้อสี่เหรียญเราได้8เหรียญ แต่ถ้าเราถูกตามรางวัลนี้นะ คือแบบถูกทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้รางวัลตามนี้เลย เออ นั่นแหละ เดี๋ยวให้เรารวยกันนะ <laughs> เผื่อเรารวย เผื่อเราแจ็คพอตอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าเราถูกรางวัลแล้วเราจะมารายงานผลอีกทีนะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย วันนี้เรามาพามากินร้านที่เขาขายแต่ชาเขียวอย่างเดียวเลยนะคะ คือแฟนพันธุ์แท้ของชาเขียวต้องมาลองเลยอ่ะเขาชื่อชาชามาฉะ ร้านก็ชื่อชามาฉะขายเฉพาะชาเขียวอย่างเดียวเดินเข้ามาคือแบบกลิ่นชาเขียวแบบฟุ้งกระจายเต็มร้านเลย เราก็สั่งมาแล้วเป็นไอศครีมไอศครีมชาเขียว เค้กชาเขียว <laughs> แล้วก็น้ำชาเขียว เย็นเย็นเย็นใส่นมเดี๋ยวชิมนะ ไม่หวานเลยว่ะ หรือเราต้องขอ น้ำตาลใส่เขาว่าชาเขียวใส่นมเฉยๆไม่ใส่น้ำตาล เราก็เลยงงว่า ทำไมไม่ใส่น้ำตาล เออ ไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยนะ เราไม่รู้ว่าหรือว่าเราสั่งผิดหรือเปล่าไม่รู้ แต่จริงๆชาเขียวใส่นมเขาก็ต้องคิดว่ามันก็ต้องหวานหน่อยไหม หรือเขากินเขียวเหมือนกัน เป็นชาเขียวใส่นมก็อร่อยดี อร่อยแต่แค่ไม่หวานแต่จริงๆเหมยเป็นคนชอบกินหวานไงถ้าอันนี้ก็หวาน เออน่าจะเติมหวานอีกนิดนึงอ่ะเขามี หลับหรือแบบมีแบบ <laughs> คาราเมลอะไรเงี้ยวะ อันนี้ขอกินก่อน อืม โอ้อันนี้อร่อยไอศครีม อันนี้อร่อยหวานหวาน แต่ไม่ได้กลิ่นชาเขียวเลยวะวันนี้ได้กลิ่นชาเขียวเยอะอะ อืม แต่นี่แบบ หวานอ่ะเป็นเหมือนไอศครีมมาแหละไอศครีมบ้านเราแต่ไม่ทำไมไม่รู้สึกว่ามันมีชาเขียวก็ไม่รู้ มันเป็นเหมือนมีนมเฉยๆอ่ะ อืม อืมเดี๋ยวกินอันนี้ เค้ก ถั่ว อันนี้คือเค้กชาเขียว อืม ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีชาเขียวอ่ะแค่มันเป็นเขียวๆเองอะ จริงๆนะหรือว่าชาเขียวที่นี่เขาอาจจะไม่เข้มข้นมาก อืม แต่ไอศกรีมอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามีชาเขียว <laughs> เออ อืม แต่เนี้ยมีชาเขียวนิดนึงใส่นมเยอะ แต่ไม่ค่อยหวาน จริงๆแล้วน่าจะขอไซรัปเขาเพิ่มนะแต่สำหรับคนไม่ชอบหวานก็อาจจะไม่กินหวานก็ได้แต่หนูชอบกินหวานไงหวาน ร้านเขาก็น่ารักนะอยากให้แอนดูรอบร้าน
Yeah, but I figured.
ร้านเขาก็น่ารักดีแล้วเป็นสีชมพูแบบเป็น color เดี๋ยวเราขอไปกินก่อนนะ ต้องแบบขอไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็อร่อยอ่ะ อร่อยอยู่อร่อยอร่อย เดี๋ยวค่อยเจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายขอไปกินก่อน ขอกินไอศครีมก่อน ไอศครีมจะหยดย้อยลงไปแล้วเนี่ย ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่แฟลตไอออน ตรงเขาจะเป็นตึกนะคะ แต่ตอนนี้เขาแบบเหมือน renovate ใหม่อ่ะ2 ปีที่แล้วเราก็มา แต่เขาก็ renovate ใหม่ คือตอนนี้2 ปีแล้วก็ยังไม่เสร็จอะ <laughs> เออเราก็เลยแบบปีนี้เราก็เลยอยากมาอีก เพราะว่าตึกเขาจะสวยนะคะ เขาจะเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบเนี้ย น่าจะมีร้านอาหารแล้วก็โรงแรมอยู่ในนั้นด้วย คิดว่าน่าจะมีนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเข้าไปในตึกอะเพราะว่าเขาปิดปรับปรุงเขาไม่ให้เราเข้า2 ปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้าไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ pan ดูนะคะ เดี๋ยวให้ pan ดู ตรงนี้นะคะเขาเรียกแฟลตไอออน แต่ตรงนี้เขาจะมีหอนาฬิกาด้วยอะเมื่อกี้ที่เห็นแล้วใช่ปะคะหอนาฬิกา
A lady running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing that song, and I got lump in my throat 'cause you're gonna sing words wrong.